ใช่มิกกี้เมาส์ไหม
มิกกี้เมาส์
ใช่ไหม
เออได้ไม่ใช่เด่นหน้าเหมือนมากเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ <coughs> จะไปดูก่อนจะไปดูก่อนเร็ว นี่ไปดูไหม
ป้าอย่ากลัว
ไม่ต้องกลัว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 
ป้ายังไม่เอา
<coughs> ป่ะป่ะป่ะเมื่อกี้ดีใจอยู่เลยจะมิกกี้เมาส์ นู่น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 ก็มีไปดูไปดูหนู
นี่คนแค่ แม่
ช้างนี่ช้าง
นู่นสโนไวท์อยู่นู่นสโนไวท์
ช้างช้าง
ไปดูหมี
แล้วมิกกี้เมาส์น่าอยู่แถวนี้แหละมิกกี้เมาส์น่าอยู่แถวนี้แหละ เขานั่งกันตรงนี้นะ
นั่งรอขบวนเลยบ่ายโมงอ่ะ
ผมว่าเขามาหลายรอบมั้งเขาก็เลยแบบไม่ได้อยากดูอย่างอื่น
ใช่ใช่นั่น
คนนี่มาสโนไวท์
เดี๋ยว
สโนไวท์สโน
หน้าตาไม่เหมือนสโนไวท์เลย ตัวปลอมอ่ะ
เขากลัวเขากลัวเขากลัวกลัวกลัว
กลัวกลัว กลัวกลัว เฮ้ฮะ
ระวังเช่ระวังคน
ไหนอะบ้านพี่สิง
เข้าตรงนี้